สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับงานพ่นกันสนิมนะครับก็จะมี 2 คันนะครับ BMW X4 กับ Aion Y นะครับทั้ง 2 คันนี้พ่นกันสนิมคนละแบบกันนะครับคันนี้พ่นกันสนิมเป็นสูตรธรรมดานะครับ sika 6620 เป็นสูตร Water Base นะครับส่วนคันนั้นจะเป็นพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงหรือเป็นตัวสเปรย์แดมป์นะครับเดี๋ยวจะพามาดูช่วงล่างนะฮะทั้ง 2 คันนะครับว่าคันนี้ก่อนพ่นกันสนิมเป็นอย่างไรและคันนู้นพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูใต้ท้องรถกันครับผมเริ่มจาก BMW X4 นะฮะ คันเนี้ยถ้ารถ BM พวกรถเบนซ์รถ BM เราจะไม่ค่อยแนะนำให้พ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงถ้าในกรณีที่ลูกค้าต้องการการซับเสียงนะครับเหตุผลเพราะว่าตัวโครงสร้างของรถ BM รถเบนซ์พวกเนี้ยเขามีโครงสร้างที่เป็นโครงสร้าง2ชั้นเขาจะซับเสียงได้ดีอยู่แล้วยกเว้นในกรณีลูกค้าต้องการพ่นเป็นตัวสเปรย์แดมป์เพื่อที่จะลดการสะสมของความชื้นที่มันจะเกิดขึ้นตามตะเข็บรอยต่อใต้ท้องรถถ้าแบบนั้นจะแนะนำให้พ่นเป็นตัวสเปรย์แดมป์นะครับสำหรับท่านใดที่พ่นแล้วอยากให้มันลดเสียงซับเสียงได้ดีขึ้นไม่ค่อยแนะนำจะแนะนำให้ไปทำตัวแพ็กเกจพ่นสเปรย์แดมป์และติดแผ่นแดมป์เฉพาะจุดอย่างนั้นจะตอบโจทย์สำหรับรถยุโรปได้มากกว่านะครับช่วงล่างของพวกรถ BM รถเบนซ์เนี่ยถ้าเรามองโครงสร้างรวมๆครับโครงสร้างเขาจะแน่นมากนะฮะลองเคาะดูนะฮะ จะไม่ค่อยมีเสียงเหมือนพวกรถญี่ปุ่นทั่วๆไปนะครับโครงสร้างเขาจะแน่นจะเป็นโครงสร้าง2ชั้นเพราะนั้นการพ่นกันสนิมสูตรธรรมดาตอบโจทย์ได้ดีที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตัว Aion Y นะฮะพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงและก็ติดแผ่นแดมเฉพาะจุดนะครับ Aion Y นะฮะก็พ่นกันสนิมเป็นตัวสเปรย์แดมหรือกันสนิมสูตรเก็บเสียงถ้าเกิดสำหรับรถพวกรถญี่ปุ่นหรือเป็นพวกรถไฟฟ้าพวกนี้ครับจะแนะนำให้พ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงเพราะว่าตัว body ของเขาเนี่ยมีตัว body ชั้นเดียวนะครับการซับเสียงของตัว body เขาเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะฮะอย่างคันนี้นะครับจุดที่เสียงเข้าเยอะที่สุดก็คือโซนด้านท้ายรถคือโซนนี้ นะครับแล้วก็แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยอัดน้ำยาตรงนี้เยอะๆนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนซุ้มหน้านะครับซุ้มหน้าเนี่ยเราจะทำให้2อย่างนะฮะจะเป็นตัวสเปรย์แดมป์และก็ติดแผ่นแดมป์เฉพาะจุดให้ลูกค้าด้วยนะครับลดการเกิดเสียงภายในซุ้มล้อและก็สะท้อนเข้าภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ใต้ท้องรถเนี่ยไม่ต้องเน้นอะไรมากเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้า 100% ก็จะมีตัวแบตเตอรี่ไว้สำหรับปิดใต้ท้องรถอยู่แล้วแต่ช่องตรงนี้นะฮะมันจะเป็นช่องที่เป็นช่องโหว่ช่องโหว่นั่นหมายความว่าเวลาขับรถด้วยความเร็วสูงๆลมมันจะเข้าไปโกกในนี้ พอลมมันเข้าไปโกกในนี้เสียงลมมันก็จะเข้าไปภายในห้องโดยสารลักษณะเดียวกับซุ้มล้อแต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่ซุ้มล้อมันเป็นโป่งที่เป็นโป่งระหว่างแบตเตอรี่กับตัวถังรถเพราะฉะนั้นเวลาลมมันเข้าไปโกกเสียงลมมันก็จะเข้าไปภายในห้องโดยสารได้ชัดเจนนะครับ คันนี้ก็พ่นสเปรย์แดม โซนด้านหลังเยอะกว่าโซนอื่นแล้วก็พ่นตัวสเปรย์แดมซุ้มล้อนะครับแล้วก็ติดแผ่นแดมเฉพาะจุด คันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการ ซับเสียง